สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ฮะเราอยู่กับนี่ฮะ Mitsubishi Outlander ใหม่ครับ PHEV ฮะ Plug-in Hybrid ของเขาฮะเดี๋ยวเราจะมาลองว่าการทดสอบครั้งนี้มันจะเป็นอย่างไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นระบบเครื่องยนต์ที่ให้มารวมถึงมอเตอร์ ทั้ง 2 ตัวรวมถึง generator แล้วก็ระบบ เทคโนโลยีต่างๆที่ถูกยัดเข้ามาในรุ่นนี้นะครับผมถือว่าเป็น อีกหนึ่งคันที่มาพร้อมความล้ำสมัยด้านเทคโนโลยีนะเดี๋ยวเราจะออกไปทดสอบกันซึ่งการทดสอบของเราวันนี้ก็จะเริ่มตั้งแต่ เดี๋ยวทำอาหารก่อนโดยที่เอาไฟในรถเนี่ยออกมาใช้แล้วก็เดี๋ยวไปลองขับในเมืองลองใช้โหมด EV ล้วนๆแล้วที่เขาบอกว่าพลังงานไฟฟ้าเนี่ยล้วนๆเลยนะวิ่งได้55กิโลเมตรเนี่ยจะทำได้จริงหรือเปล่า รวมถึง Super All Wheel Control ของเขาเนี่ยถ้าลองบนทางฝุ่นที่มันลื่นๆเนี่ยมันจะคมจริงไหมการสั่งงานจะรวดเร็วจริงหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูกันเลยครับท่านผู้ชมครับไปครับ ฮะ Mitsubishi Outlander ใหม่ครับที่สำคัญเนี่ยความโดดเด่นของเขาเนี่ยฮะคือการนำไฟฟ้าที่เหลือในแบตเตอรี่เนี่ยออกมาใช้ข้างนอกได้อย่างแคมปิ้งเนี่ยฮะอย่างวันนี้ครับ เสียบปลั๊กด้านในครับ 1,500 วัตต์ออกมาเต็มๆเลยฮะ ปิ้งย่างกันตรงนี้เลยครับนี่ฮะก่อนทดสอบครับนี่ของจริงฮะ นี่เปิดไฟเต็ม speed นะไม่ได้พักไม่ได้เบาเลยฮะเนี่ย เต็ม speed เขาบอกว่าถ้าใช้แบบนี้การนำไฟออกมาใช้แบบนี้จะได้ประมาณ 6 ชั่วโมงต่อ 1 ครั้งฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยแคมปิ้งหรือว่าไปที่ไหนเนี่ยผมว่าสบายเลยเหลือๆเพราะเราคงไม่ได้ใช้ไฟเยอะขนาดนี้ครับ จุดเด่นเขาสุดยอดฮะ เรากำลังออกเดินทางครับท่านผู้ชมฮะกับการทดสอบรถฮะนี่ฮะ Outlander ครับ PHEV ครับถือว่าเป็นปลั๊กอินรุ่นล่าสุดของ Mitsubishi นะฮะที่นำเข้ามาทำตลาดในประเทศไทย ถามว่า ความน่าสนใจของเขาคืออะไร ก็เป็นรถที่รวมเทคโนโลยีต่างๆจุดเด่นต่างๆของ Mitsubishi ที่มีอยู่นะฮะมาไว้ในคันนี้ไม่ว่าจะเป็น ความอึดความแข็งแกร่งของแชมป์แรลลี่ดักก้าครั้งหนึ่งที่เขาเคยได้ก็ถูกเอามาไว้ในรุ่นนี้เช่นกันแล้วก็ระบบ ขับเคลื่อน4ล้อที่ขึ้นชื่อว่าได้เป็นแชมป์แรลลี่ World Rally ก็อยู่ในนี้ด้วยเช่นกันฮะ Super All Wheel Control เขาอยู่ในนี้ด้วยเช่นกันยกมาจาก Mitsubishi Lancer Evolution ฮะ มาไว้ในคันนี้แล้วด้วยเช่นกัน ขณะเดียวกัน i-MiEV ของเขาที่เป็นรถไฟฟ้าพลังงานไฟฟ้าล้วนที่ได้แชมป์โลกมาในการแข่งขัน ที่ต่างประเทศ ก็ถูกนำมาไว้ในคันนี้ด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยความน่าสนใจเนี่ยผมว่าเป็นเรื่องของเทคโนโลยีเขานี่แหละ เราต้องมาดูว่า อัตราเร่ง หรือว่ามอเตอร์ 2 ตัวที่ทำงานแยกกันที่อยู่ในนี้นะฮะจะทำงานได้ดีขนาดไหน แรงม้ารวมกันสูงสุดได้ 300 แรงม้าเนี่ย 305 แรงม้าฮะ ถือว่า ดีไหมยอดเยี่ยมไหม เดี๋ยวจะรู้กันฮะวันนี้ครับ เดี๋ยวการทดสอบของเราจะแบ่งออกเป็น 3 ช่วงนะฮะหลักๆของเรานะฮะก็คือช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยในการทำอาหารเมื่อเช้านี้ก็คือการใช้ไฟจากตัวรถครับ 1,500 แอมป์ถูกนำออกไปใช้เราปิ้งย่างกันเรียบร้อยแล้วฮะเสร็จแล้วก็จะเป็นการที่มาขับในเมืองครับเนี่ยฮะช่วงนี้เราก็จะได้ดูนี่การชาร์จการใช้พลังงาน EV ล้วนของเขาเนี่ยฮะ วิ่งแล้วเป็นอย่างไรได้ระยะทางประมาณเท่าไหร่ หลังจากที่ ชาร์จครั้งแล้วนะใช้ไฟไปแล้วนะฮะแล้วเอากลับมาใช้ตอนนี้เครื่องยนต์ยังไม่ได้ทำงานเลย ใช้โหมด EV ล้วนๆที่เราขับมาเนี่ยฮะตอนนี้เหลืออีก 30 กิโลครับในการใช้ EV ล้วนก่อนที่จะถูกชาร์จกลับเข้าไปอีกทีหนึ่งเนี่ยฮะเราวิ่งในเมือง แล้วความโดดเด่นของรุ่นนี้อีกอย่างก็คือเขาไม่มีเกียร์มาให้ เป็นรถไฟฟ้าที่ไม่มีเกียร์มาให้ แต่เขามี paddle shift มาให้ทำไมถึงมี paddle shift เพราะเขามีโหมดการที่จะหน่วงมอเตอร์ ตั้งแต่ B0 ถึง B5 เพื่อที่จะนำไฟกลับไปใช้ด้วย กลับไปชาร์จเข้าแบตเตอรี่ด้วย แล้วก็เป็นการชะลอความเร็วของตัวรถลงไปด้วย ซึ่งทำให้เห็นว่า เนี่ย ในการที่ข้อดีของเราเนี่ยก็คือเวลาที่ลงเขาลงเนินเนี่ยมันจะทำให้เรารู้สึกว่ารถเนี่ยถูกชะลอตัวลงฮะคล้ายๆกับ Engine Brake แต่ว่าไม่ใช่ Engine Brake เป็น Motor Brake ครับเนี่ยฮะในรุ่นนี้เดี๋ยวช่วงเย็น Super All Wheel Control เราก็จะต้องไปลองกันฮะ บน ทางที่เป็น dirt ครับ เราจะดูว่าไอ้ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อที่เป็น พัฒนามาอย่างดีเนี่ย มันจะเร็วขนาดไหนคมขนาดไหน แต่เมื่อเช้านี้ผมลองกระซิบถามแล้วเนี่ยเขาบอกว่า มันเร็วทำงานรวดเร็วมาก ต้องบอกว่าเร็วกว่า Evolution ด้วย เพราะว่านี่คือไฟฟ้าฮะ กล่อง ECU จะคำนวณได้ เร็วเป๊ะไม่ต้องผ่านเพลาไม่ต้องผ่านชุดคลัตช์เลยฮะเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปลองกันครับตอนเย็นฮะ แต่ตอนนี้เอาในเมืองก่อนครับ เดี๋ยวมาดูภายนอกนะฮะท่านผู้ชมครับว่าเขาเป็นอย่างไรบ้าง ถ้าเกิดว่าถามผมเนี่ยก็คือ body ของเขาเนี่ยคือเป็น SUV ที่ถูกออกแบบมาสร้างให้มิติตัวรถเนี่ยค่อนข้างกว้างและแบน เพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำหนักตัวเขาค่อนข้างเยอะพอสมควรครับ มาดูข้างหน้าเป็นอย่างไรนี่ฮะฝากระโปรงครับ จะเห็นนี่ปั๊มโลโก้เลยฮะ Outlander สีดำฮะ ก็ถือว่าเป็นเทรนด์ฮะรถเดี๋ยวนี้ก็ ตัวธรรมดาก็ไปติดกันได้ แต่ว่านี้เขาติดมาจากโรงงานเลยฮะ เซ็นเซอร์มีรอบคันครับเรดาร์มีครบเลยฮะเนี่ยทุกจุดครับ นี่กระจังหน้าเป็นสีเงินฮะ โครเมียม 2 ชั้น ตัดกับสีดำ gloss black ฮะไฟหน้านี่ให้เป็น LED ครับ ก็ยังดู ถ้าชุดตรงนี้นะ ชุดเส้นนี้ทั้งเส้นเลยเนี่ย ก็คือจะเป็น design language ของเขาฮะเป็น signature ของเขาเลยของมิซูเนี่ย เราจะเห็นเกือบทุกรุ่นเลย ก็จะเป็นสไตล์นี้หมดแล้ว แต่เผอิญว่าทรงเนี้ยถ้าโดยส่วนตัวเนี่ยผมมองว่า มันยังดู ไม่ทันสมัยเท่ากับตัวอื่น ในตลาดของมิซูในบ้านเรานะ เท่าที่เราเห็นนะ ตอนนี้ก็คือยังขาดขาดนิดนึง ขยับมาด้านข้างนี้เราจะมาดูนี่ฮะ ล้อก็ขนาด 18 ฮะ สวย ลายดูพรีเมียมเชียวละ นี่ครับ ข้างบนปั๊มโลโก้ชัดเจน plug-in hybrid ฮะ สวยนะ ให้ยางดันลอปมาให้ฮะ เนี่ยฮะ 225 55 R18 ครับ กระจกมองข้าง มีไฟเลี้ยวมาให้ฮะ มีกล้อง ด้านข้าง มีข้างบนก็ นี่ฮะสวย ถือว่าโอเค ด้านบนข้างบนก็จะมีราวหลังคามาให้เหมาะนะสำหรับ คนที่ชอบการเดินทาง ตอนนี้เขาออกแบบมาแบบนั้นฮะสำหรับนักเดินทางจริงๆ ถ้าโดยส่วนตัว จาก ปลั๊กที่เราเห็นเมื่อเช้าที่เสียบนะ ที่ เปิดเข้ามาแล้วเสียบนั่งปิ้งย่างกันนี่ เดี๋ยวมาดูด้านท้ายเป็นยังไงบ้าง ด้านข้างก็จะเห็นมีชุดโครเมียมตัดสเกิร์ตล่าง มีนี่ฮะสปอยเลอร์หลังมาให้ เสาอากาศเป็นแบบ shark fin ครับ สวยงาม ฝาท้ายเปิดได้แบบไฟฟ้ากดแล้วเปิด แต่จะปรับให้เป็นแบบ manual ก็ได้ ปรับที่ปุ่มสวิตช์ด้านในครับ เบาะพับราบ นี่นะ มีชุด ปลั๊กมาให้ เสียบได้เลย แต่ก็ต้องมีสายที่เป็นของเขามาให้อีกแบบหนึ่ง ต้องซื้อตัวนี้ แล้วเขาบอกว่าตอนนี้ก็มีโปรโมชั่น ใครซื้อช่วงนี้เขาก็ติดตั้งให้ฟรีด้วยนะ เสียบปลั๊กไฟบ้านได้เนี่ยฮะ เบาะพับราบ 60-40 นี่ ตรงนี้จะเป็นชุดปลั๊กไฟ นี่ฮะ 500 วัตต์ เปิด ปึ๊บ นี่ฮะ สวยนะ ตัวนี้ที่บอกไปแล้วปลั๊กไฟแต่ มันติดอยู่นิดนึง ถ้าโดยส่วนตัวผมนะ ปลั๊กตัวนี้มันน่าจะอยู่ด้านนอก ถ้าอยู่ด้านนอกเนี่ย มันจะสบายเลย ไม่ต้องเปิดท้าย เวลาที่เสียบ ตอนนี้เขาอยู่ด้านในไงเวลาใช้ทีก็ต้องเปิดนะที่การใช้นี่ก็ง่ายมากนะ ถ้าเกิดจะใช้ไฟตรงนี้ก็แค่ เรากด power ปุ่ม power ขึ้นมาเฉยๆฮะ เหยียบเบรกไว้นะ เหยียบเบรกค้างไว้ เข้าตัว P กดปุ่ม power ขึ้นมาเสร็จ กดปุ่ม AC ด้านใน แค่นั้นเองพอไฟเขียวขึ้นก็พร้อมใช้งานละเสียบปลั๊กได้แล้วระบบ safety ก็บอกไปแล้วว่าคือของเขาเนี่ย ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลไม่ว่าเด็กจะเดินมาจิ้มน้ำจะหกใส่หรือว่าไฟฟ้าลัดวงจรนี่ไม่ต้องกังวลฮะเพราะว่าระบบตัดทันทีฮะตัดออกทันทีไม่มีเกิดความเสียหายกับตัวรถไม่เกิดไฟไหม้แน่นอนฮะนี่ถือว่าตรงนี้ต้องชมใช้ได้ ดีครับ เราไปดูภายในกันหน่อยฮะว่ามีอะไรบ้าง มาดูภายในครับ ตัวรถ ก็ดีไซน์ก็ จะบอกว่าพรีเมียมหรูหราเลยซะทีเดียวก็ยังไม่ได้เต็มร้อยฮะยังดูขัดๆอยู่บ้างฮะแต่ว่าเบาะเนี่ยเขาดีไซน์เป็น กึ่งๆเป็นข้าวหลามตัดนะก็คือแบบเพชรถูกเจียระไนแล้วอะไรประมาณนี้ครับ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ฮะเบาะหนังครับนี่เป็นขีด ตัดด้วยสีขาวเดินด้ายสีเทานะถ้าสังเกตดีๆงานค่อนข้าง ประณีตพอสมควรมาถึงคอนโซลกลางก็ขนาดใหญ่ครับนี่ฮะหน้าจอ ก็ ยังดู ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่แต่ตัวนี้มีแอปพลิเคชันมาให้แล้วฮะการสื่อสารกับตัวรถก็จะง่ายขึ้นครับเราสามารถสั่งการจากโทรศัพท์มือถือได้ดูข้อมูลต่างๆในมือถือได้ฮะ นี่ครับคอนโซลกลางแล้วก็ ชุดตรงนี้ทั้งหมด ดูก่อนฮะ ผมชอบมากตรงนี้ก็คือเป็นรถไฟฟ้าเป็นรถ คันเกียร์ก็เป็นจอยสติ๊กฮะขนาดใหญ่ครับ นี่ฮะจอยสติ๊กขนาดใหญ่ เบรกไฟฟ้ามีปุ่มโฮเบรกมาให้ฮะนี่ฮะ นี่มีปุ่มสปอร์ตมาให้ฮะ ปุ่มสปอร์ตนี่เวลาใช้งานนี่ก็แค่กดเท่านั้นเองใช้งานง่ายครับแล้วก็ตัวนี้ก็คือกรณีที่เราจะ ชาร์จแบต ก็กด2ทีฮะก็จะชาร์จพอเราเปลี่ยนเข้ามาอยู่โหมดสปอร์ตหรือว่าเรากดออกเนี่ยมันก็ปลดออกโดยอัตโนมัติเช่นกันครับถือว่าโอเคฮะแล้วก็ปุ่ม EV ล้วนแล้วก็ตรงนี้ที่บอกว่ามันเป็น B เราจะใช้สั่งการจากตรงนี้ก็ได้หรือว่าตรงนี้ก็ได้ Paddle Shift ก็ได้ Paddle Shift มีมาให้ แต่เขาไม่มีเกียร์นะต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนจะหาว่าเอ๊ะทำไมรถไฟฟ้าถึง มีเกียร์จริงๆเขาไม่มีเกียร์ครับเป็นรถ ใช้มอเตอร์ขับเคลื่อนแล้วทำไมบอกว่ามีเกียร์คือเขาก็มีเครื่องยนต์ด้วยแต่ว่าตัวนี้ไม่มีเกียร์เป็นไฮบริดครับไม่มีเกียร์เป็น plug-in hybrid คันเกียร์เนี่ยไอ้ paddle shift เนี่ยก็ยังเป็นสไตล์ของมิตซูที่เราเคยเห็นอยู่ฮะก็ขนาดใหญ่อันนี้ผมทุกรุ่นผมก็ชมอยู่แล้วว่าอันนี้ผมชอบของมิตซูเนี่ยคือมันเต็มนิ้วฮะ4 นิ้วเนี่ย เกี่ยวได้หมดเลยแล้วตำแหน่งพวงมาลัยเนี่ย ไม่ว่าเราจะเลี้ยวไปขนาดนี้ขนาดนี้ก็คือมันยังสามารถที่จะเกี่ยวเอานิ้วก้อยเกี่ยวเอานิ้วชี้เกี่ยวอะไรเงี้ยมันถึงจะหลุดอะไรเงี้ยมันก็ยังเกี่ยวผมชอบนะตรงนี้ ฝั่งซ้ายจะเป็นลด ฝั่งขวาจะเป็นเพิ่มก็คือ B ตำแหน่ง B ก็คือการหน่วงของมอเตอร์ฮะทั้ง2ตัวในกรณีทำไงคล้าย Engine Brake ที่ผมบอกไปแล้วฮะก็จะมีตั้งแต่1จนถึง 5 ถ้าเราเข้า B เวลาที่มันหน่วงก็คือจะชาร์จไฟกลับไปที่แบตเตอรี่ด้วย เวลาเราลด มันก็จะชาร์จไฟเวลาเรากดเพิ่มก็วิ่งมาเรื่อยๆแต่เมื่อกี้ผมลองแล้ว ยังไม่ถึงขั้นที่ หัวทิ่มนะยังไม่ถึงขั้นที่แบบชะลอจนน่ารำคาญอะไรอย่างนี้ยังไม่ถึงกับเบรกแบบจืดอะไรอย่างนี้ยังไม่ถึงขั้นนั้นแต่ว่าก็รู้สึกได้ครับแต่ถ้าจะให้รู้สึกจริงๆเนี่ยคือความเร็วมันน่าจะต่ำจาก60ลงมาเนี่ยจะรู้สึกได้ชัดเจนมากตรงนี้ถือว่าโอเคฮะตรงนี้พวงมาลัยก็multifunction ฮะมีกล้องรอบคันอะไรต่างๆฮะมี Adaptive มาให้ระบบความปลอดภัยแน่นอนตัวนี้เป็นต้นตำรับอยู่แล้วจัดเต็มฮะทั้งข้างนอกข้างในนี่ฮะมีเรดาร์ตรวจจับข้างในด้วยนะกรณี ใครติดอยู่ในรถสัตว์เลี้ยงอะไรพวกนี้ฮะนี่ถือว่าใช้ได้ครับ โดยรวม ก็โอเคผมว่าโอเคนะใช้ได้ใช้ได้ เบาะนั่งด้านหลังก็โอเคนะ นั่ง ค่อนข้างกว้างพอสมควรใหญ่อยู่ ถือว่าใช้ได้ครับนี่ฮะ ตัวนี้ใช้ได้ใช้ได้มีแอร์ตอนหลังมาให้2ช่องไม่ต้องกลัวว่าจะร้อน มีมาให้ USB มาให้ข้างหลังแต่ข้างหน้ามี port เดียว น่าเสียดายเหมือนกันตรงนี้มี port เดียวฮะ ตัวนี้ ปิดสัญญาณตัวนี้ก็จะเป็นกรณีที่ฝากระโปรงด้านหลังที่เราบอกไปแล้วปรับเป็น manual ได้เป็นไฟฟ้าได้แล้วแต่เราชอบไม่ชอบ ตัวนี้ก็ปิดเซ็นเซอร์รอบคันเพราะว่าระบบความปลอดภัยตัว Outlander เนี่ยเขาเป็นต้นตำรับฮะเรื่องระบบความปลอดภัยทั้งหมดรอบคันของ Mitsu ที่ใช้อยู่ในบ้านเราด้วยคือเอามาจากตัวเนี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยมีครบนี่ครับปุ่มตรงนี้ก็จะเป็น AC 1,500 วัตต์อะไรพวกนี้ฮะมีบอกครบหมดครับ นี่ฮะ ด้านข้างก็โอเคครับตรงนี้มีนี่ครับ เตือนการชน ถ้า ให้ผม มองดูแล้วภายในก็ โอเคนะโอเคแต่ว่ามันก็ยังมีบางส่วนที่มันยังขัดอยู่มันยังไม่ถึงกับ ผมว่าจริตคนไทยอะนะต้องให้มาดูกันเองอะดูสัมผัสกันเองแต่ถ้าเกิดถามผมมันยังดูขัดตาบางอย่าง โอเคครับเดี๋ยวจากนี้ ไปทดสอบสนามทางฝุ่นเราจะมา สรุปให้ฟังตอนท้ายว่าเป็นยังไง Super All Wheel Control ของเขาไปครับ มา ลองดูหน่อย Super All Wheel Control นะเขาบอกว่าพัฒนาขึ้นมาจาก Evolution นะ Lancer Evolution ฮะเป็นต้นตำรับของระบบขับเคลื่อน4ล้อ เกาะถนนหายห่วงครับแต่ว่าอันนี้ข้อดีของเขาเนี่ย PHEV ของเขาเนี่ย ก็คือมันทำงานมอเตอร์แยก2ตัวไม่ต้องผ่านเพลาไม่ต้องผ่านชุดคลัตช์ ไม่ต้องส่งกำลังผ่านเกียร์ด้วยเพราะฉะนั้นเราจะมาดูว่าคมขนาดไหนไปครับเริ่มจากนี่ฮะ ออกตัวไปก่อนโอ้โห ใช้ได้นะ ถือว่าโอเคนะ นี่ ลองเลี้ยวเข้า เติมนิดนิดเอ้ยเข้าได้นี่ ไม่หลุดนะโอ้โหนี่ทางกวดนะท่านผู้ชม เข้าสลาลอมด้วย ก็โอเคนะ ใช้ได้ใช้ได้ท่านผู้ชมฮะ อันนี้ทางกรวดคือแบบไหลไปเรื่อยๆเลยนะแล้วเราก็เติมบ้างนิดหน่อยก็แบบ ไม่ได้แบบรุนแรงมากฮะก็ถือว่าโอเค ใช้ได้ใช้ได้ฮะระบบช่วงล่างดีเลยอ่ะผมว่ามอเตอร์ทำงานแยกกัน ค่อนข้างชัดเจนดีครับเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนโหมดใช่ไหมครับ
ใช่ครับเราก็จะเป็นล็อกนะครับผม
โอเคเดี๋ยวรอบนี้เราจะเป็นล็อกก็คือ
กระจาย
กระจายแรงโดยให้ล้อทั้ง4ล้อเนี่ยทำงานแบบสมมาตรเลยคือแบบดูดีเลยกับพื้นอย่างนี้เลยจะได้รู้กันว่า เมื่อกี้เราอยู่ในโหมดสปอร์ตนะมันก็ยังมีสไลด์บ้างแต่ว่าก็ถือว่าโอเคนะถ้าโดยส่วนตัวผมว่า แม่ คุณจะเอารถราคา1.7 ล้าน นะ1.749 ล้านอย่างเงี้ยนะมาลองแบบนี้ผมว่าก็กระไรอยู่นะแต่ว่าถ้าโดยส่วนตัวถามว่าลองแล้วเป็นยังไงนี่ ก็โอเคตอบสนองดี Super All Wheel Control นะฮะตรงนี้สถานีนี้ได้ลองแบบเต็มๆเลย ไปเลยครับ พอเปลี่ยนมาเป็นโหมดนี้ ชัดเจนเลย ท่านผู้ชมครับ ออกตัวเมื่อกี้ต่างจาก2โหมดแรกคือ normal และ sport อย่างชัดเจนอย่างเห็นได้ชัดเลย ฟรีทิ้งน้อยมาก น้อยน้อยน้อยโอ้โห โอ้โห คมกว่าเดิม โอ้โห ชัดเจน ดีเลย โอ้โหพอมาโหมดล็อกรู้สึกเลยว่าระบบ ทำงานเร็วขึ้น เมื่อกี้ออกตัวไม่มีเลยไม่มีแบบฟรีทิ้งไม่มีรอเลย ไปเลยปื๊ดง่ายๆเลยถือว่าแจ๋วเลย3โหมดเมื่อกี้ที่ลองแล้วก็คือสรุปแล้วคือโหมดล็อกเนี่ยเหมาะที่สุดฮะกับพื้นอย่างนี้ฮะ กรวดทรายผมว่าเหมาะมากซัดเข้าไปเต็มๆเนี่ยก็คือออกตัวก็เห็นชัดเลยฮะตั้งแต่ออกตัวว่า เขาไม่มีฟรีทิ้งกำลังเนี่ย ทั้งล้อทั้ง4ล้อเนี่ยถูกกระจายออกมาได้อย่าง ชัดเจนมากแล้วก็มอเตอร์ทั้ง2ตัวทำงานได้ดีฮะความคมของเขาคือสิ่งที่ได้มาจากกล่อง ECU คือการที่ สั่งการให้มอเตอร์แต่ละตัวเนี่ยทำงานได้แม่นยำมาก อันนี้ต้องยอมรับครับ ชื่นชมเลยฮะมิตซูก็ยังเป็นมิตซูครับ เดี๋ยวไปสรุปกันด้านล่างว่าเป็นอย่างไรบ้างโดยรวมทั้งหมดตลอดทริปการเดินทางครับ ให้ผมสรุปโดยรวมของรถคันนี้ในวันนี้ที่มาลองขับ ตั้งแต่ราคา 1640 ล้านจนถึง 1749 เนี่ย ก็ ถือว่าถ้าเรื่องสมรรถนะนี่ผมต้องบอกว่าสุดยอดจริงๆก็ต้องยอมรับเลยฮะ เมื่อกี้ได้ลองทางฝุ่นในทาง dirt เนี่ยนะฮะ ทางฝุ่นผมลองทั้ง normal mode sport mode แล้วก็ rock mode ผมว่าทั้ง 3 โหมดเนี่ยมีความแตกต่างกันอย่างชัดเจน แต่ว่าถ้าทาง ฝุ่นจะให้ดี ผมว่า rock mode เนี่ยคือมันตอบสนองได้อย่างรวดเร็วมากๆครับ Super All Wheel Control ของเขาเนี่ย ยังคงเป็น ส่วนสำคัญในการที่มิตซูต่อยอดมาจาก Evolution ที่เราเคยรู้จักกันในอดีตนะฮะทำได้ดีครับ ผมว่าโดยรวมถือว่าใช้ได้ ถ้าบอกว่าดีไซน์ก็อย่างที่บอกไปว่า ผมว่ามันยัง ดูเป็นผู้ใหญ่มากไปหน่อย ยังไม่ใช่วัยรุ่นจ๋าฮะก็ถือว่า ยังติดนิดๆแต่ว่าโดยรวม เนี่ยฮะ ติดนิดๆถ้าเกิดถามว่าด้านสมรรถนะอัตราเร่งเป็นยังไง โอ้โห ไปนิ่งๆ เนียนๆเลยท่านผู้ชม ถ้าเกิดยิ่งเราเปลี่ยนมาใช้โหมดสปอร์ตนะ มันตอบสนองดีมาก ขึ้นแบบนุ่มๆ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ช่วงล่างก็ได้อานิสงส์จากเนี่ยฮะขับเคลื่อน4ล้อ Super All Wheel Control มอเตอร์ 2 ตัวเนี่ยมันทำงานแยกกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยการกระจายแรงทั้ง 4 ล้อเนี่ยมันรวดเร็วมาก เพราะฉะนั้นเวลาที่ตกหลุมแรงๆหรือว่าบนทางด่วน เวลาที่มันโยนเนี่ยเราจะไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่ ก็ในการที่รถจะเสียอาการไม่ค่อยมีฮะ แต่ว่าก็จะมีช่วงบางช่วงที่มันมีอาการย้วยนิดๆฮะ แต่ถือว่ารับได้ครับ แต่ อีกสิ่งหนึ่งเรื่องการเก็บเสียงภายใน โอ้โห ยอมรับเลย Mitsubishi ทำได้ยอดเยี่ยมมากจริงๆฮะ Outlander ไม่ผิดหวังครับ นี่ครับ โดยรวม ผมว่าผ่านนะ ระบบความปลอดภัยแทบไม่ต้องพูดถึง แล้วตัวท่านล่ะ ชอบไหมครับ แท้ๆแบบนี้ ราคาได้ประมาณนี้ประกอบไทย ถ้าเอาเข้ามาทั้งคันก็ 4 ล้านกว่า ตอนนี้ก็อยู่ที่1.7 ล้าน อ่ะ ผมว่ามันน่าสนใจนะ ถ้าท่านผู้ชมชอบ ผมว่าก็ควรจะไปลองนะ น่าจะไปลองไปดูไปชม แต่ถ้าเกิดว่าโดยส่วนตัวแล้วก็อย่างที่ผมพูดไปเมื่อกี้ครับ ถือว่าใช้ได้ครับ ผ่านนะ ถ้าได้เทคโนโลยี เต็มๆที่มีอยู่ในคันนี้นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นการชาร์จการเอาไฟนำกลับมาใช้ใหม่เนี่ยของเขามีมาให้ครบในแบบฉบับที่ PHEV มันควรจะมีและเขาก็มีแล้วฮะ เมื่อเทียบกับคู่แข่งในตลาดณเวลานี้ ก็ น่าสนใจทีเดียวฮะท่านผู้ชมลองไปเปรียบเทียบกันดูฮะว่าท่านจะเลือกอันไหนเลือกยี่ห้อไหน แต่ถ้าเกิดว่าถามผมนี่กับราคาขนาดนี้เทคโนโลยีที่ให้มา คุ้มไหม เมื่อเทียบกับราคานะ โดยส่วนตัวผมว่าเอ้ยเขาให้มาเยอะนะ คุ้มถือว่าใช้ได้เลยแหละนี่ครับท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะพอเท่านี้ฮะพอหอมปากหอมคอแต่ถ้าเกิดว่าได้ลองแล้วก็ อาจจะมันเหมือนผมก็ได้โอเคครับ อย่าลืม ฝากติดตามด้วยนะฮะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube ของเราด้วย เพจของเราด้วย AutovisionMag แล้วก็เว็บไซต์ของเรา autovisionmag.com รวมถึงนิตยสารของเราก็ยังตีพิมพ์อยู่นะฮะ Autovision and Travel ยังคงมีอยู่เช่นเดิมครับ ติดตามกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ